ก็ มาดูการแก้โจทย์ปัญหานะครับ โจทย์มีอยู่ว่า ปฏิมาเลี้ยง นะปฏิมาฟาร์มนะครับเลี้ยงไก่ไว้จำนวน500ตัวนะครับ แล้วก็เตรียมอาหารไว้สำหรับเลี้ยงไก่เนี่ยนาน45วันนะครับ ถ้าปฏิมาเนี่ยซื้อไก่มาเพิ่มอีก250ตัวนะครับ แต่ว่าลืมซื้ออาหารมาเพิ่ม ปฏิมาเนี่ยจะให้อาหารไก่นะครับ ได้นานกี่วัน นะครับ คือถ้าเราดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า จาก500ตัวเนี่ย ไก่เนี่ย กินอาหารได้45วัน ถ้าซื้อไก่มาเพิ่มนั่นหมายความว่า ไก่มันจะกลายเป็น750ตัว ซึ่งถ้าเกิดเรา คิดดูแล้วนะครับ อาหารที่เตรียมไว้เนี่ย มันจะต้องกินได้จำนวนวันเพิ่มขึ้นหรือว่ากินได้จำนวนวันน้อยลง คำตอบก็คือกินได้จำนวนวันน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันคือสัดส่วน นะครับ ผกผันนั่นเองนะครับ นะกินได้น้อยลงนะครับ ก็มาลองแสดงวิธีทำดูนะฮะ ทีนี้ครูใช้เป็นเลี้ยงไก่เดิมนะครับ ไก่เดิมเนี่ย ตรงนี้ให้เป็นตัว นะครับ ตรงนี้ให้เป็นวัน นะเดิมเลี้ยงไก่จำนวน500ตัวนะครับ แต่ว่า ซื้อมาเพิ่มอีก250แสดงว่ากลายเป็น750ไก่500ตัวเนี่ยกินได้45วันนะครับ แล้วถ้าเกิดไก่750ตัวเนี่ยจะกินได้เท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ เวลาเรามาเขียนเป็นสมการนะครับเนื่องจากมันเป็น สัดส่วนผกผัน เราก็จะได้ว่า500นะครับส่วนด้วย750ทีนี้มันผกผันก็หมายความว่าเอา45เนี่ยลงมาข้างล่างแล้วก็ x ขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับมันผกผันกัน นะ แบบนี้นะครับ ก็จะได้รูปสมการนะ ตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ นะ ก็จะได้ว่า สมการ นะ คือ x เท่ากับ500นะครับคูณ45หารด้วย750นะฮะ ก็ใช้หลักการคูณไขว้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ เอา750มาหารนั่นเองนะครับ ก็จะตัดนะครับ ตัด 25 2 50 25 3 75 3 1 3 1 3 5 15 2คูณ5เป็น 30 วัน โจทย์แบบนี้ยากตรงที่เขียนสมการผกผันแล้วก็ตั้งสัดส่วนให้มันได้เท่านั้นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาสรุปคำตอบว่าดังนั้น นะครับ ปฏิมาฟาร์มนะครับ จะสามารถ ให้ อาหาร ไก่ได้ นาน 30 วัน เนื่องจากไก่มันมีจำนวนเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบ 30 วันนั่นเอง นะครับเรียบร้อย ต่อไปมาดูข้อที่2นะครับ บริษัทธนวินสปอร์ตจำกัดนะฮะ ต้องการ สร้างสนามฟุตซอลขนาดความกว้าง 15 นะครับยาว 25 นะอันนี้เป็นพื้นที่เดิมนะครับพื้นที่เดิม แต่ว่าภายหลังเนี่ยต้องการปรับสนามฟุตซอลให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ โดยเพิ่มความกว้างความยาวด้านละ 40% นะครับ ของขนาดเดิมนะครับ แล้วพื้นที่ของสนามฟุตซอลเนี่ยจะเพิ่มกี่ตารางเมตรเรามาดูนะครับ 1 เราก็หาพื้นที่เดิมก่อนนะครับ พื้นที่เดิม จากโจทย์บอกว่ากว้าง 15 นะครับ กว้าง 15 แล้วยาว 25 ก็จับมันคูณกันนะกว้างคูณยาวนั่นเองได้ 375 ตารางเมตร นะเสร็จแล้วเขาบอกว่าเพิ่มความกว้างนะครับ ความกว้างใหม่ ความกว้างใหม่เท่ากับ 15 คูณ 140 ส่วนด้วย 100 นะครับ อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เพิ่มด้านละ 40% หมายความว่า เดิม มีอยู่ 100 เพิ่ม 40 นั่นหมายความว่า ใหม่คือ 140 นะครับ ใหม่คือ 140จาก 15 นะครับ ก็เพิ่มมา 40% ก็หมายความว่า คูณด้วย100ส่วนโทษคูณด้วย140ส่วนด้วย100นะครับ น่าจะเข้าใจได้เนาะ ต่อไปตัดกันนะครับ2 5 10 2 7 14 5 1 5 5 35 3คูณ7เป็น21เมตร นะครับต่อไป ความ ยาวใหม่นะครับ ตอนแรกเนี่ย25คูณด้วย100 25นะก็เพิ่มมาอีก 40% ก็140ส่วนด้วย100นะครับ ก็ตัดกันนะครับ ตัด ก็เหมือนเดิม2 5 10 2 7 14 5 1 5 5 5 25 5คูณ7เป็น35เมตร นะครับ35เมตร เมื่อได้กว้างกับยาวใหม่แล้วเราก็มาหาขนาด พื้นที่ สนามฟุตซอลใหม่นะครับก็จะได้ว่า21คูณกับ35 21คูณกับ35ได้735นะครับ ตารางเมตรนะฮะ ตอนแรกได้375นะครับพื้นที่เดิม เพราะฉะนั้นนะครับ พื้นที่เพิ่มขึ้นแน่นอน พื้นที่เพิ่มขึ้น เท่ากับ735ลบด้วย375นะ ก็จะลบกันแล้วได้เท่ากับ360ตารางเมตรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับโจทย์ประมาณอย่างนี้ ตารางเมตรนะฮะ ต่อไป มาลองดูโจทย์แบบนี้บ้างนะครับโจทย์ข้อที่3โจทย์ข้อที่3นะครับกำหนดรังสี และขนาดของมุมต่างๆดังรูปนะฮะ จงหาค่าของ x ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากโจทย์ก็ดูนะฮะ มีอยู่1 2 3 4 5มีอยู่5มุมนะครับ1 2 3 4 5มีอยู่5มุมนะครับ ถ้าเราดูแล้ว มันเหมือนมุมภายใน วงกลม1วงนะฮะเท่ากับ360องศา นะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ เอามุมที่1อันนี้เป็นมุม1มุม2มุม3มุม4แล้วก็มุม5เอาทั้ง5มุมเนี่ย มารวมกันนะซึ่งมันจะต้องมีค่าเท่ากับ360องศานั่นเองนะ ก็จะได้ว่า 2x บวก25จริงๆไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้เพราะว่ามันบวกกันหมดเลยนะครับสามารถถอดได้เลย 3x บวก12นะครับ บวก 4x ลบ32บวก 5x ลบ57นักเรียนส่วนใหญ่อย่าลืมตรงนี้นะครับมุมนี้มีขนาดเท่าไหร่ครับ90องศานั่นเองเท่ากับ360องศา นะ พอได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็มาเชื่อมโยงกันครับ 2x 3x 4x 5x หมดแล้ว2 3 4 5รวมกันแล้วเป็น14นั่นเอง 14x นะครับ ต่อไป ถ้าเรารวมตัวนี้นะครับ2 25กับ12ก็จะเป็น37รวมตัวนี้นะครับลบ7 8 9นะครับ ได้9 5กับ3เป็น8นะอย่าลืมติดลบ และถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับ ตัวนี้นะ พวกนี้เราต้องมาบวกลบกันนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีเราจะเห็นเลยว่า ลบ89กับบวก90เกิดอะไรขึ้นครับได้บวก1นั่นเอง นะพอบวก1ปุ๊บเราก็มาบวกกับ37นั่นหมายความว่าตกที่บวก38นะครับเท่ากับ360นะฮะ ต่อไปแก้สมการต่อไปนะครับ ก็จะได้ว่า 14x 360ลบ38นะครับ360ลบ38ได้2 5ลบ3เหลือ2 322 x เดียวมีค่าเท่าไหร่ครับ322หารด้วย14 x เดียวจึงมีค่าเท่ากับ14 1 2 28 14 2 28เหลือเศษ4 14 3 42 ได้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบแล้วนะครับ x นะฮะ เท่ากับ23นั่นเองนะครับมาดูข้อสุดท้ายครับ นี่ โจทย์บอกว่า ก็คือให้หา ค่า x นั่นแหละนะครับ x ส่วน3บวก 5x ส่วน6ลบ17เท่ากับ 3x ส่วน5นะฮะ ก็ข้อนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตซึ่งครูเคยสอนแล้วว่า ถ้ามันมีตัวส่วนนะ หลักการก็คือ เอา3เอา6เอา5เนี่ยหาคอรนอนะครับซึ่ง ครูคิดว่านักเรียนหาได้อยู่แล้วนะครับ คอรนอเท่ากับ30พอได้30ปุ๊บเอาคอรนอ30นะครับเข้าไปคูณ ทุกพจน์ นะครับ แบบนี้ เข้าไปคูณทุกพจน์ของสมการ จะได้ว่า30คูณ x ส่วน3นะ1ตัว บวก30คูณ 5x ส่วน6ลบ30คูณ17เท่ากับ30คูณ 3x ส่วน5แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บนะก็ไม่ยากนะครับ จับตัดเลย3 1 3เราก็จะรู้เลยว่า ตัวเนี้ยพจน์เนี้ยต้องเอา10เข้าไปคูณ10คูณ x ได้ 10x นะครับ6 1 6 6 5 30 5คูณ5ได้ 25x ตรงนี้ที่ครูไม่ได้เขียนวงเล็บนั่นหมายความว่าถ้ามันไม่ได้เขียนวงเล็บบวกลบคูณหารทำคูณหารก่อนบวกลบนะครับ นะ ต่อไป30คูณ17ได้เท่ากับ510นั่นเองนะครับ5 1 5 5 6 30 6 3 18x นะครับ ต่อไป เราก็มาทำต่อนะครับ ตัวนี้นะ 10x บวก 25x เป็น 35x นะครับ แล้วเอา18ย้ายฝั่งมานะครับ ลบ 18x นะครับค่า x มันจะเป็นบวก ลบ510ย้ายฝั่งไปเหลือ510ที่เป็นฝั่งบวก 35x ลบ18นะครับ 35x ลบ18ได้เท่ากับ 17x เป็นบวกนะครับเท่ากับ510 x เดียวเท่ากับ510นะครับ ส่วนด้วย17เพราะฉะนั้น น่าจะตกที่3 17 3 51ตอบ30นั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วไม่ยากนะครับคณิตศาสตร์แค่ต้องฝึกทำบ่อยๆเท่านั้นเองนะครับขอให้ พวกเราตั้งใจเรียนคณิตศาสตร์นะอย่างมีความสุขนะครับ